สวัสดีครับ ผมนายแพทย์มานิต วัชร์ชัยนันท์ วันนี้ผมจะเรียนให้ท่านได้รับทราบถึงสัญญาณว่า ภายในร่างกายของเรากำลังมีการอักเสบเรื้อรังเกิดขึ้น ท่านผู้ชมครับ ผู้เชี่ยวชาญหลายนายต่างยืนยันออกมาว่า การที่คนเราเกิดมีการอักเสบเรื้อรังขึ้นมานั้น ถือเป็นสาเหตุตัวสำคัญนะครับ ที่ทำให้คนเราเกิดเป็นโรคต่างๆขึ้นมา ตลอดรวมไปถึงโรคมะเร็ง ดังนั้น เพื่อสุขภาพของเรา เราจำเป็นจะต้องทำการทำลายการอักเสบเรื้อรังที่เกิดขึ้นกับตัวเราให้ได้ สัญญาณเตือนที่บอกให้เราได้รับทราบว่า การอักเสบเรื้อรังปรากฏขึ้นในร่างกายของเรา ที่พบได้บ่อยที่สุดก็คือ อาการท้องผูกถือเป็นสัญญาณเตือนอย่างหนึ่ง ที่บอกว่ามีการอักเสบภายในลำไส้ใหญ่ 2. อาการท้องร่วงที่เกิดขึ้นกับร่างกาย ก็เป็นสัญญาณเตือนอีกหนึ่งที่บอกให้เราได้รับทราบ ที่เกิดขึ้นภายในผนังของลำไส้ อาการอย่างที่ 3 ความผันผวนในน้ำหนักตัวของคนเรา บางครั้งมีอาการน้ำหนักเกิน บางครั้งน้ำหนักลดลง ทั้งสองอาการ ต่างเป็นอาการบ่งชี้ให้ทราบว่าร่างกายของเรากำลังมีการอักเสบเรื้อรังเกิดขึ้น ประการที่ 4 การหายใจถี่หอบ เป็นอาการแสดงที่บอกให้รับทราบว่า ระบบลมหายใจเกิดมีอาการอักเสบ ประการที่ 5 เกิดมีอาการเหนื่อยล้า แม้ว่าเราจะนอนหลับพักผ่อนได้เพียงพอก็ตาม พอตื่นเช้าเราจะรู้สึกเหนื่อยเพลีย มีอาการเหนื่อยเพลียตลอดทั้งวัน นั่นเป็นผลเนื่องมาจากระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยทำงานอยู่ตลอดเวลา เป็นเหตุให้เซลล์ภายในร่างกายต้องทำงานหนัก ผลที่ตามมาก็คือทำให้เกิดมีอาการเหนื่อยล้าตามที่กล่าว ประการถัดไปก็คือ การปวดตามร่างกาย จากการที่มีการอักเสบเรื้อรังนั้น ร่างกายได้ปล่อยสารเคมีตัวหนึ่งออกมา มันมีชื่อว่าไซโตไคน์ สารตัวนี้เองที่ทำให้เกิดมีอาการปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อและตามข้อ นั่นคือสัญญาณเตือนที่บอกให้เราได้รับทราบว่า ร่างกายของเรากำลังเกิดมีการอักเสบเรื้อรัง นอกเหนือไปจากนั้น ก็ยังมีการอักเสบอีกมากมาย ที่เราไม่สามารถทราบได้ว่ามันเกิดตั้งแต่เมื่อใด ยกตัวอย่างการที่มีไขมันไม่ดีที่มีชื่อว่า LDL คอเลสเตอรอลไปเกาะตามผนังของเส้นเลือดแดงนั้น ระบบภูมิคุ้มกันได้ส่งเม็ดเลือดขาวไปยังผนังของเส้นเลือด แล้วก็ก่อให้เกิดการอักเสบขึ้น แทนที่จะมีการแก้ไขปัญหา มันกลับทำให้ปัญหาเลวลง โดยการทำให้คราบไขมันที่เกาะตามผนังของเส้นเลือดแดงแตกหลุดไปตามกระแสเลือด เรามาทราบอีกทีก็ต่อเมื่อ ร่างกายของเราเกิดปัญหาขึ้น เช่นกล้ามเนื้อหัวใจถูกทำลายจากการขาดเลือด เกิดมีอาการเจ็บหน้าอก รวมไปถึงการเกิดเป็นอัมพาต อันเป็นผลเนื่องมาจากสมองถูกทำลายจากการขาดเลือด ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ